ไก่ทอดซอสพะแนงทำง่ายอร่อยด้วยสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องชนัดดาพาทำอีกแล้วค่ะมื้อนี้ชนัดดาพาทำภูมิใจนำเสนอเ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 นอไก่ทอดซอสพะแนงจ้า
สี่ ไก่ เมนู
นี่เฮ็ดง่ายอีหลีจ้าคนเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นก็สามารถเฮ็ดได้ผู้ใดอยากฮู้สูตรและเคล็ดลับ
อี
ตามชนัดดาพาทำเข้าครัวได้เลยจ้าอันดับแรกเขาจะมาเตรียมแป้งทอดกรอบก่อนเลยเด้อจ้าแป้งทอดกรอบจะใส่แบบที่ปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าแป้งทอดกรอบจะใส่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมจ้าแบ่งเป็นสองส่วนเด้อส่วนหนึ่งเขาจะใส่น้ำเย็นจัดเทลงใส่ค่อยเทลงทีละนิดเด้อจ้าแล้วก็โคเล่โคเล่ให้เข้ากันให้เขาได้เนื้อประมาณนี้หลังจากนั้นเขาก็นำไก่ลงมาชุบแป้งได้เลยไก่ที่เฮาใส่จะเป็นน่องไก่ติดสะโพกเด้อจ้าเลาะกระดูกมันออกมันก็จะเป็นแผ่นแบบจังสี่เลยจ้าหลังจากที่ชุบแป้งทั่วน่องไก่แล้วเฮาก็นำน่องไก่นี่ละจ้าลงไปใส่แป้งที่มันแห้งๆคลุกน่องไก่ใส่แป้งแห้งปิ้นไปปิ้นมาให้มันติดแป้งต่อไปเฮาก็จะไปเตรียมเตาเพื่อที่จะทอดไก่ได้เลยใส่น้ำมันลงไปให้มันพอท่วมไก่
อัน จ้า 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 จ้า
รอให้น้ำมันร้อนก่อนเด้อจ้าหลังจากนั้นเฮาค่อยเอาไก่ของเฮาลงไปเฮาจะใส่ไฟอ่อนในการทอดไก่ก่อนเด้อเพื่อที่สิให้ไก่ของเฮาสุกทั่วถึงช่วงที่เอาไก่ลงไปใหม่ๆอย่าฟ้าวไปติ่งคิงมันเด้อปล่อยให้ไก่ที่อยู่ข้างล่างมันกรอบจักหน่อยก่อนค่ะค่อยไปติ่งคิงมันไก่ข้างล่างเริ่มกรอบแล้วเฮาก็สามารถมาปิ้นมันได้เลยบาดที่นี่ก็รอให้ไก่อีกฝั่งข้างนึงมันกรอบเด้อไก่มันกำลังเหลืองกรอบเฮาก็เร่งไฟแรงขึ้นได้เลยเด้อเร่งไฟแรงเพื่อที่จะไล่น้ำมันออกจากไก่พอเหลืองกรอบได้ที่แล้วเฮาก็สามารถตักขึ้นได้เลยในส่วนของไก่กรอบเรียบร้อยแล้วจ้าเอาไก่กรอบไปพักไว้ก่อนต่อไปชนัดดาจะพาไปเฮ็ดน้ำซอสพะแนงเติมกะทิลงไป
จ้า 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 มัน จ้า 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 จ้า
สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร จ้าผู้ใดมีกะทิสดสามารถใส่กะทิสดได้เลยเด้อจ้าแต่ถ้าหากว่าบ่มีกะทิสดไปซื้อกะทิกล่องมาใส่เลยจ้าสะดวกดีตามต่อด้วยพริกแกงพะแนงเลยเด้อจ้าพริกแกงนี่เฮาก็จะไปซื้อมาจากตลาดคือกันเด้อเขามีขายตามท้องตลาดทั่วไปเลยโคเล่ไปจนกว่าน้ำจะเดือดพอน้ำเดือดแล้วเฮาก็มาปรุงรสได้เลยใส่น้ำปลาลงไปสามช้อนโต๊ะใส่น้ำตาลมะพร้าวไปหนึ่งช้อนโต๊ะถ้าผู้ใดบ่มีน้ำตาลมะพร้าวก็สามารถใส่น้ำตาลทั่วๆไปได้เลยเด้อโคเล่โคเล่ให้ส่วนผสมทุกอย่างมันละลายจ้าหลังจากนั้นก็ชิมรสชาติลองเบิ่งเอารสชาติตามที่เจ้าของมักเด้อจ้าแต่ว่าสูตรของชนัดดาก็ถือว่าเด็ดแล้วจ้าบอกแล้วก็ว่าอวยเจ้าของเนาะปรุงรสชาติเสร็จก็ตามต่อด้วยมะเขือพวงจ้าหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าหมากแข้งระหว่างที่รอหมากแข้งสุกเฮาก็ไปซอยบักพริกรอเลยเด้อจ้าพริกเขาจะใส่หมากพริกแดงจินดาจ้าซอยเป็นริ้วยาวๆหากว่าผู้ใดซอยเป็นริ้วยาวๆเนี่ยก็หั่นเป็นตอนธรรมดาก็ได้ดอกต่อไปก็จะเป็นหั่นใบบักกรูดจ้าใบบักกรูดก็หั่นเป็นฝอยๆคือกันเด้อจ้าหั่นเสร็จบักแข้งของเฮาก็สุกพอดีจ้าบักแข้งบ่ได้สุกยากเด้อจ้าแป๊บเดียวก็สุกหลังจากนั้นเฮาก็จะปิดไฟลงก่อนจ้าแล้วก็ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปจ้าตามต่อด้วยพริกแดงซอยจ้าแล้วก็คุเล่คุเล่คุเล่ให้เข้ากันสำหรับน้ำซอสเฮาก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าหลังจากนั้นเฮาก็จะเอาไก่มาหั่นหั่นให้พอดีคำเด้อจ้าแล้วก็เอาไก่ลงไปใส่ในจานข้าวที่เฮาเตรียมไว้แล้วก็ราดน้ำซอสพะแนงของเฮาใส่ลงไปเลยจ้าน้ำซอสพะแนงแบบฉ่ำๆเลยจ้าตกแต่งด้วยใบมะกรูดซอยกับพริกสดหั่นจ้าแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าสำหรับวันนี้ชนัดดาพาทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชนัดดาในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า ดี จ้า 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 อืม อืม จ้า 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 แล้ว จ้า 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 จ้า